สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง washi_ann ค่ะ ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงนะคะ ในเรื่องชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืชกันต่อนะคะ ค่ะใน EP นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเห็ดเรืองแสงซิรินรัศมี Neonothopanas numbi ค่ะ ค่ะที่มาและความสำคัญปัญหาศัตรูพืช เห็ดเรืองแสงคือเห็ดที่สามารถเรืองแสงหรือเปล่งแสงได้ในที่มืด จัดเป็นเห็ดที่มีลักษณะพิเศษคือมีแสงในตัวเอง โดยแสงที่เปล่งออกมาเป็นกลไกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่ออยู่ในสภาพที่ไม่มีแสงหรืออยู่ในที่มืดนะคะ ส่วนใหญ่เรืองแสงสีเขียวอมฟ้าหรือสีเขียวอมเหลืองตามชนิดของเห็ด การเปล่งแสงเพื่อดึงดูดให้แมลงที่หากินในเวลากลางคืนเข้ามาหาดอกเห็ด และพาสปอร์ของเห็ดติดไปกับตัวแมลง ซึ่งเป็นการช่วยแพร่กระจายสปอร์ค่ะ กลไกของการเรืองแสงนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด โดยเฉพาะเห็ดเรืองแสง Neonothopanas numbi มีนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเป็นปฏิกิริยาทางชีวเคมี คล้ายกับการเรืองแสงของหิ่งห้อย ลูซิเฟอเรส ลูซิเฟอริน และอีกแง่หนึ่งกล่าวว่าการเปล่งแสงคือปฏิกิริยาของออกซิเดชันของสารอินทรีย์เคมี โดยไม่มีเอนไซม์ที่จำเพาะตามแบบที่เกิดในหิ่งห้อย ได้มีการศึกษาการเปล่งแสงของเห็ดเรืองแสง Neonothopanas numbi ในประเทศเวียดนามนะคะ ตอนใต้พบว่าสามารถเปล่งแสงได้เป็นเวลานานมากกว่า 2 สัปดาห์สำหรับสเปกตรัมของแสงอยู่ในช่วงแสงที่มองเห็นได้ visible light โดยมีช่วงความยาวคลื่นระหว่าง 480-700 นาโนเมตรนะคะ และที่ความยาวคลื่นสูงสุด 527-535 นาโนเมตรค่ะ หากการเปล่งแสงของเห็ดเรืองแสงชนิดนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณก๊าซออกซิเดขออภัยค่ะก๊าซออกซิเจนนะคะ โดยเมื่อขาดออกซิเจน การเปล่งแสงจะลดลงจนเกือบหมด แต่เมื่อเพิ่มออกซิเจนมากขึ้น การเปล่งแสงจะกลับมา นอกจากนั้นจะกระตุ้นเส้นใยด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ กระตุ้นเส้นใยด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ทำให้เห็ดเปล่งแสงได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับเหตุผลที่ว่าราชั้นสูงมีกิจกรรมของเอนไซม์ย่อยลิกนินสูงและมีความซับซ้อนค่ะ โดยเอนไซม์เหล่านั้นมีหลายเอนไซม์ที่แสดงกิจกรรมของ peroxidase ทั้งนี้แมงกานีสอีออนนะคะแมงกานีสอีออนจะกระตุ้นทำให้มีการเปล่งแสงมากขึ้น ส่วนแคลเซียมอีออนจะลดการเปล่งแสงลงค่ะ ซึ่งในผลงานวิจัยดังกล่าว เป็นการวิจัยเบื้องต้นเพื่อค้นหากลไกเปล่งแสงของเห็ดเรืองแสง เอ็นนัมบิ โดยสรุปได้ว่าการเปล่งแสงของเห็ดเรืองแสงชนิดนี้ต้องการออกซิเจน ปฏิกิริยาน่าจะเกิดขึ้นที่เยื่อหุ้มเซลล์หรือโครงสร้างอื่นของเส้นใย และแมงกานีสอิออน กระตุ้นการเปล่งแสงแสดงว่ามี MN peroxidase รวมอยู่ในเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการย่อยลิกนิน นอกจากนี้ยังพบสารโมเลกุลต่ำที่ทนความร้อนนะคะ สามารถช่วยเพิ่มการเปล่งแสงค่ะ เห็ดเรืองแสงถูกค้นพบครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี พ.ศ. 2554 โดยศาสตราจารย์ ดร.วีรศักดิ์และคณะนะคะ ในเขตพื้นที่ของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรม พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท.ที่โคกภูตากา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นนะคะ ลักษณะคล้ายเห็ดนางรม แต่จัดเป็นเห็ดพิษ ในสภาพตอนกลางวันก้านดอกและครีบมีสีขาว แต่ในสภาพกลางคืน หรือที่ไม่มีแสงนะคะ ดอกเห็ดจะเปล่งแสงสีเขียวอมเหลืองค่ะ มีการศึกษาข้อมูลลำดับนิวคลีโอไทด์ส่วน ITS 1-5.8 S-ITS 2 rDNA นะคะ ของเห็ดเรืองแสงที่พบในเขตโคกภูตากา isolate PW1 และ isolate PW2 กับ isolate ที่พบในเขตมหาวิทยาลัยขอนแก่น KKU พบว่าเห็ดเรืองแสงทั้ง 3 isolate มีความคล้ายกับเห็ดเรืองแสง N. numbi มากถึง 94% เมื่อเปรียบเทียบลักษณะรูปร่างและสีของดอก กับข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดเรืองแสงนะคะ Prof. Dr. Roy Walling Kew Gardens Surrey United Kingdom Dr. Martin Krcmar Institute Microbiology University of Innsbruck, Innsbruck, Austria and Dr. J.M. Moncrieff Centre for Biodiversity and Conservation Biology Toronto Canada สรุปได้ว่าเห็ดเรืองแสงทั้ง 3 isolate คือเห็ดเรืองแสง N. numbi specs H.R. Petersen and Chrisai ซึ่งปีค.ศ. 1999 Petersen and Chrisai Grehenber ได้อธิบายถึงเห็ดเรืองแสง N. numbi ว่าเป็นเห็ดที่สามารถเรืองแสงสีเขียวอมเหลือง และได้รายงานลักษณะทางสัณฐานของเห็ดเรืองแสงชนิดนี้ ต่อมาเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2559 นะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์ประธานโครงการอพสท.ทรงโปรดเกล้าพระราชทานชื่อเห็ดเรืองแสงชนิดนี้ว่า เห็ดสิรินรัศมี เนื่องจากเห็ดชนิดนี้ได้มีการสำรวจพบและมีการศึกษาวิจัยถึงการบ่งชี้และการนำไปใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะด้านการเกษตรและการแพทย์มาอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมทั้งเป็นการสนองพระราชดำริโครงการอพสท.ในด้านการปกปักพันธุกรรมพืชและการใช้ประโยชน์ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพลักษณะเห็ดเรืองแสงสิริรัศมี Neonothopanas numbi Specs RH Petersen and Grisai ที่พบในพื้นที่โคกพุตากานะคะ ภาพ A จะเป็นสภาพกลางวัน ภาพ B จะเป็นสภาพกลางคืนค่ะ ที่มาศักดิ์ศิริรัตน์นะคะ ปี 2003 ค่ะ ศักดิ์ศิริรัตน์นะคะ ศักดิ์สิริรัตน์ก็คือนามสกุลของอาจารย์ วีรศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งท่านก็เคย ได้สอนแอดมินนะคะ ตอนที่แอดมินเรียนอยู่ที่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะคะค่ะก็เป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ตอนนี้ท่านก็เป็นศาสตราจารย์นะคะ ค่ะลักษณะเห็ดเรืองแสงสิริรัศมี Neonothopanas numbi Specs HR Peterson and Grisai Isolate KKU นะคะ ภาพ A สภาพกลางวัน ภาพ B เป็นสภาพกลางคืนค่ะ ที่มาศักดิ์ศิริรัตน์ค่ะ วงจรชีวิตนะคะ เห็ดเรืองแสงเป็นเห็ดที่พบอยู่ทั่วไปในหลายประเทศทั่วโลก มักเจริญอยู่ในพื้นที่เฉพาะเช่น พื้นที่ที่มีความชื้นสูง มีอาหารเหมาะสม อากาศถ่ายเทได้ดี และมีแสงในเวลากลางวันที่ไม่ร้อนจนเกินไป เห็ดเรืองแสงส่วนใหญ่เป็นเห็ดที่อาศัยตามซากผุพังของพืชเป็นแหล่งอาหาร อาจจะเกิดอยู่ตามกิ่งไม้ กิ่งหวาย ต้นปาล์ม กิ่งหมากตอไม้นะคะ และท่อนไม้ที่เริ่มถูกย่อยสลายค่ะ หรือเจริญอยู่บนดินที่มีธาตุอาหารอยู่ข้างใต้ บางครั้งพบในป่าโปร่งและทุ่งหญ้าในฤดูฝน แต่ส่วนใหญ่จะพบเห็ดเรืองแสงในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง และเป็นป่าที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ยกเว้นบางชนิดที่สามารถเจริญได้ในพื้นที่ที่มีความชื้นระดับปานกลาง เช่น เห็ดนางรมเรืองแสง Lampteromyces japonicus และอุณหภูมิการเกิดดอกไม่เกิน 28 องศาเซลเซียสค่ะ เห็ดเรืองแสงจะเป็นเห็ดพิษนะคะ จึงไม่ได้รับความสนใจในการปลูกเพาะเลี้ยงให้ออกดอก โดยธรรมชาติเส้นใยของเห็ดเรืองแสงสามารถเรืองแสงได้ในที่มืด โดยไม่ต้องสร้างเป็นดอกเห็ด แต่การเรืองแสงหรือเปล่งแสงจะมีความสว่างมากนะคะ เมื่อเส้นใยเห็ดพัฒนาเป็นดอกเห็ด ดังนั้นการเพาะเลี้ยงเห็ดเรืองแสงให้ออกดอกได้นะคะ อาจเป็นการเปิดหนทางใหม่ของการเพาะเห็ดสวยงาม เพื่อดูความสวยงามยามค่ำคืนค่ะ สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการเพาะเห็ดที่เดิมเน้นเฉพาะเห็ดที่กินได้เท่านั้นนะคะ ปีคศ 2006 ในประเทศเวียดนาม ดาวทิวัน ได้เพาะเลี้ยงเห็ดเรืองแสง Ampharotus illudens ในถุง เพาะเห็ดนะคะ โดยใช้วัสดุเพาะหลักเป็นขี้เลื่อยผสมรำข้าวพบว่า เห็ด Ampharotus นะคะ สามารถออกดอกและให้ดอกที่เปล่งแสงสีเขียวอมเหลืองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวงจรชีวิตของเห็ดเรืองแสงสีรัศมีนะคะ ในก้อนขี้เลื่อยค่ะ ในประเทศไทยเมื่อปี 2554 วีรวัฒน์และวิรศักดิ์ได้ทดลองเพาะเลี้ยงเห็ดเรืองแสง เอ็นนัมบิ ให้ออกดอกบนวัสดุเพาะขี้เลื่อยไม้ยางพาราผสมรำข้าว เช่นเดียวกับการเพาะเห็ดนางรมหรือนางฟ้าในถุงเพาะเห็ดนะคะ พบว่าประมาณ 1 เดือน ที่มีการกระตุ้นโดยความชื้นในโรงเรือน เห็ดเรืองแสงจะพัฒนาเป็นดอกเห็ดและเรืองแสงได้ โดยดอกเห็ดของแต่ละไอโซเลต ที่เพาะมีรูปร่างที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ไอโซเลต KKU 2 จะมีก้านดอกที่ยาวกว่า และมีพัฒนาการของดอกคล้ายเห็ดสกุลนางรม Pleurotus sp ส่วนเชื้อเห็ดเรืองแสงไอโซเลต PW2 ก้านดอกมีลักษณะเป็นริ้วๆขนาดเล็ก เห็ดเรืองแสงไอโซเลต PW2 นะคะ เส้นใยเจริญได้ดีที่สุดในขี้เลื่อยยางพาราผสมแป้งข้าวโพด 10% ขณะที่ ไอโซเลต KKU2 นะคะ เส้นใยเจริญได้ดีที่สุดในขี้เลื่อยยางพาราผสมแป้งสาลี 10% ค่ะ กลไกการทำลายศัตรูพืชค่ะ จากการศึกษาและวิเคราะห์สูตรโครงสร้างของสารด้วยเทคนิคทางสเปกโทรสโคปีร่วมกับศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเมธากุลและดร.รัศมีเหล็กพรมภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พบว่าสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพจากเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีที่มีผลต่อการตายของตัวอ่อนระยะที่ 2 คือ J2 ของไส้เดือนฝอยรากปม ซึ่งเป็นระยะสำคัญที่ทำให้พืชเป็นโรครากปมคือสาร Orixin A ซึ่งสารนี้มีผลต่อระบบประสาทของไส้เดือนฝอยทำให้ไส้เดือนฝอยไม่สามารถเคลื่อนที่และตายในที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเส้นใยของเห็ดเรืองแสงยังมีสารออกฤทธิ์อื่นๆ เช่น Nambinones AD 1 AP Nambinone และ Orixin K เป็นต้น ซึ่งมีผลในการยับยั้งการฟักไข่และฆ่าตัวอ่อนของไส้เดือนฝอยรากปมได้อีกด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรโครงสร้างของ Orixin A ของเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี PW2 ค่ะ ที่มาสุริพร 2554 ค่ะ วิธีการใช้ชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืชนะคะ นำก้อนเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีที่มีเส้นใยเจริญเต็มก้อนขยี้หรือทุบให้เส้นใยออกแยกออกจากกัน เก็บในถุงพลาสติกที่สะอาด ปริมาณเชื้อเห็ดเรืองแสง2 ใน 3 ส่วนต่อถุง ปิดปากถุงพอหลวมๆเพื่อให้มีออกซิเจนเพียงพอให้เส้นใยใหม่เจริญ วางไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ 3-5 วัน จะพบเส้นใยใหม่สีขาวเจริญออกมา สามารถนำไปใช้ในแปลงปลูกพืชได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพลักษณะของก้อนเชื้อเห็ดเรืองแสงสิริรัศมีที่พร้อมใช้ในแปลงทดสอบค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นอัตราการใช้นะคะ 1 พริกมะเขือเทศ ใช้อัตรา 10 กรัมต่อต้น รองก้นหลุมก่อนปลูก หากปลูกพืชไปแล้วพบการระบาดของโรครากปม ให้ไถหน้าดิน จากนั้นโรยรอบทรงพุ่มในอัตรา 30 กรัมต่อต้นค่ะ 2 มันฝรั่งใช้อัตรา 220 กิโลกรัมต่อไร่ ผสมกับปุ๋ยรองพื้น โรยพร้อมปุ๋ยก่อนปลูก 3 พริกไทย ใช้อัตรา 50 กรัมต่อต้น รองก้นหลุมก่อนปลูก หากปลูกพืชไปแล้วพบการระบาดของโรครากปม ให้ไถหน้าดิน จากนั้นโรยรอบทรงพุ่มในอัตรา 50 กรัมต่อต้นค่ะ 4 มันสำปะหลังหว่านอัตรา 160 กิโลกรัมต่อไร่ก่อนโรยขออภัยค่ะ ก่อนไถยกร่องค่ะ 5 พืชในวงผักชีและผักกาดหอมในอัตรา 40 กรัมต่อตารางเมตรค่ะ 6 ฝรั่ง ใช้อัตรา 30 กรัมต่อต้น รองก้นหลุมก่อนปลูกนะคะ หากปลูกพืชไปแล้วพบการระบาดของโรครากปม ให้ไถหน้าดิน จากนั้นโรยรอบทรงพุ่มในอัตรา 70 กรัมต่อต้นค่ะ 7 เมลอน ใช้อัตรา 30 กรัมต่อต้นนะคะ รองก้นหลุมก่อนปลูก หากปลูกพืชไปแล้วพบการระบาดของโรครากปม ให้ไถหน้าดิน จากนั้นโรยรอบทรงพุ่มในอัตรา 50 กรัมต่อต้นค่ะ ค่ะ ข้อดีนะคะ 1 มีประสิทธิภาพสูง ทดแทนการใช้สารเคมีได้ 2 มีความปลอดภัยสูงต่อมนุษย์ สัตว์ สิ่งแวดล้อม และไม่มีพิษตกค้าง 3 เกษตรกรสามารถนำไปผลิตขยายใช้เองได้ 4 ลดต้นทุนในการผลิตพืชค่ะ 5 ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร 6 มีอายุการเก็บรักษาได้นานถึง 12 เดือนที่อุณหภูมิห้อง โดยสภาพก้อนไม่ย่อยสลายค่ะ 7 ชีวภัณฑ์เห็ดเรืองแสงมีความคงทนสามารถเจริญ และสร้างสารในดินได้เป็นเวลานาน ซึ่งต่างจากสารเคมีที่มีการเสื่อมและไม่คงทนค่ะ ข้อจำกัดนะคะ 1. อัตราและวิธีการใช้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดพืช และความเหมาะสมของพื้นที่ค่ะ 2. ควรเก็บชีวภัณฑ์เห็ดเรืองแสงให้พ้นแสงแดดค่ะ 3. วิธีการใช้ต้องแซะหรือไถหน้าดิน และกลบเพื่อให้ชีวภัณฑ์เห็ดเรืองแสงพ้นจากแสงแดดนะคะ ชีวภัณฑ์เห็ดเรืองแสงสิริรัศมีไม่มีผลต่อจุลินทรีย์ปฏิปักษ์ควบคุมโรคพืชไตรโคเดอร์มา sp และบาซิลัสซับติลิส แบคทีเรียที่ตรึงไนโตรเจนไรโซเบียม sp เชื้อราที่นำมาเป็นหัวเชื้อปุ๋ยหมักนะคะ Aspergillus sp รวมทั้งไส้เดือนฝอยศัตรูแมลง สเตรเนนิมา คาโปคาปเซนะคะ ไส้เดือนดิน เอิร์ธวอร์ม และที่สำคัญสามารถจัดระดับความเป็นพิษตามระบบการจำแนกประเภท และการติดฉลากสารเคมีที่เป็นระบบเดียวกันทั่วโลก GHS ค่ะ จัดระดับความเป็นพิษอยู่ใน category ที่ 5 คือไม่มีความเป็นพิษค่ะ และมีความปลอดภัยสูง มีค่า LD 50 ที่ 5,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมโดยน้ำหนักตัวค่ะ ดังนั้นการใช้ชีวภัณฑ์เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนะคะ จึงมี ความปลอดภัยไม่มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ การตรวจสอบคุณภาพและการเก็บรักษาชีวภัณฑ์ค่ะ การเก็บรักษาเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี 1. หัวเชื้อเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีในขวดข้าวฟ่าง สามารถเก็บใน ตู้เย็น 4 องศาเซลเซียสไม่เกิน 3 เดือน และก่อนย้ายหัวเชื้อลงในก้อน ขี้เลื่อยนะคะ ควรนำขวดหัวเชื้อจากตู้เย็น โดยทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 1 วันค่ะ 2. ก้อนเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีที่มีเส้นใยเจริญเต็มก้อนสามารถเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องได้นานถึง 12 เดือน และควรเก็บให้พ้นแสงแดดค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นชนิดของศัตรูพืชนะคะ โรครากปมที่มีสาเหตุจากไส้เดือนฝอยรากปม Meloidogyne spp ไส้เดือนฝอยรากปมเป็นไส้เดือนฝอยศัตรูพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะคะ แพร่กระจายอยู่ทั่วโลก และเป็นหนึ่งในสาเหตุโรคพืชที่สำคัญลำดับต้นๆ เนื่องจากสามารถทำความเสียหายต่อพืชมากมายหลายชนิด มีพืชอาศัยกว้าง และยังสามารถก่อโรคร่วมกับเชื้อโรคพืชชนิดอื่นๆอีกด้วยค่ะ ไส้เดือนฝอยรากปมเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ ลอกคราบครั้งแรกในไข่จากตัวอ่อนระยะที่ 1 เป็นตัวอ่อนระยะที่ 2 และจะฟักออกมาจากไข่เพื่อเข้าทำลายรากพืช ตัวอ่อนระยะที่ 2 จะชอนไชเข้ารากพืชไปยังตัว ไปฝังตัวอยู่บริเวณท่อลำเลียงน้ำและอาหาร จากนั้นจะลอกคราบอีก 3 ครั้ง และจะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยค่ะ ตัวเต็มวัยเมียเพศเมียนะคะ ออกไข่เป็นกลุ่มประมาณ 300-500 ฟองอยู่ในถุงไข่ และไข่สามารถฟักออกเป็นตัวได้โดยไม่ต้องมีการผสมพันธุ์ค่ะ ไข่ของไส้เดือนฝอยรากปมจะอยู่ในถุงไข่ที่มีลักษณะเป็นเจล ในลักษณะที่ไม่เหมาะสมนะคะ ไข่ที่อยู่ในกลุ่มไข่อาจไม่ฟักออกเป็นตัวทันที แต่จะสามารถพักตัวได้ระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ไส้เดือนฝอยอยู่รอดนะคะ อยู่รอดได้จนถึงการปลูกพืชครั้งต่อไปค่ะ วงจรชีวิตของไส้เดือนฝอยรากปมประมาณ 1 เดือน ไส้เดือนฝอยรากปมชนิดที่สำคัญในประเทศไทยคือ Meloidogyne incognita และ Meloidogyne javanica ไส้เดือนฝอยรากปมสามารถทำให้พืชเกิดอาการปุ่มปมที่ราก โดยการฝังตัวอยู่บริเวณท่อลำเลียงน้ำและอาหาร และชักนำเซลล์บริเวณดังกล่าวให้มีการแบ่งตัวที่ผิดปกติ เกิดเป็นเซลล์ขนาดใหญ่ที่มีหลายนิวเคลียส เรียกว่าเซลล์ยักษ์ Giant Cells ซึ่งจะกลายเป็นแหล่งอาหารสำหรับไส้เดือนฝอย เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตต่อไปค่ะ ในขณะเดียวกัน เซลล์ที่อยู่บริเวณรอบๆ ก็จะมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ ทำให้รากพืชมีลักษณะเป็นปุ่มปมค่ะ ซึ่งอาการของรากพืชที่ถูกไส้เดือนฝอยรากปมเข้าทำลายจะชัดเจนนะคะ ส่วนอาการของพืชส่วนเหนือพื้นดินจะไม่ชัดเจน โดยจะแสดงอาการเหมือนพืชที่รากถูกทำลายเนื่องจากสาเหตุอื่นๆ พืชจะมีการเจริญเติบโตลดลง แสดงอาการขาดธาตุอาหารที่ใบค่ะ เกิดอาการเหี่ยวชั่วคราวในเวลากลางวันเป็นต้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพกลุ่มไข่ของไส้เดือนฝอย รากปมบนรากพืชนะคะ ส่วนฝั่งขวาจะเป็น ตัวเต็มวัยเพศเมียไส้เดือนฝอยรากปมกำลังวางไข่ค่ะ ค่ะต่อมาค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวอ่อนระยะที่2ฟักออกจากไข่ค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นตัวอ่อนไส้เดือนฝอยรากปมระยะที่2เป็นระยะเข้าทำลายพืช มีขนาดเล็ก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ต้องส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพลักษณะอาการรากปมของพริกนะคะ ค่ะต่อมาจะเป็นลักษณะอาการรากปมของฝรั่งค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะอาการหูดของ หูดบนหัวมันฝรั่งนะคะ หากการประเมินประสิทธิภาพในการควบคุมค่ะ การประเมินการเกิดโรคหลังการใช้ชีวภัณฑ์เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีเป็นเวลา1เดือน โดยสังเกตอาการของพืชบนดิน พืชแตกยอดอ่อน ไม่แสดงอาการเหี่ยว แคระแกนเหลืองโทรมและแห้งตาย ส่วนอาการใต้ดินสุ่มถอนเพื่อเช็คระบบรากพืชว่ามีอาการรากบวมพองและปุ่มปมหรือไม่นะคะ ค่ะต่อมาค่ะการผลิตขยายชีวภัณฑ์ วิธีการผลิตหัวเชื้อเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนะคะ 1. นำเมล็ดข้าวฟ่างล้างทำความสะอาด 2-3 ครั้งและคัดสิ่งเจือปนออก แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 8-12 ชั่วโมง เพื่อให้เมล็ดข้าวฟ่างนิ่ม และต้มเมล็ดสุกได้ง่ายนะคะ 2. นำข้าวฟ่างไปต้มจนกระทั่งสุกพอดี สังเกตโดยนำเมล็ดข้าวฟ่างมาบีบจนนิ่ม และเมล็ดข้าวฟ่างเริ่มปรีเล็กน้อย 3. นำเมล็ดข้าวฟ่างที่ต้มสุกเทใส่ตะแกรงแล้วเกลี่ยบางๆ ผึ่งลมทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที เพื่อลดความร้อนและความชื้นค่ะ 4. นำเมล็ดข้าวฟ่างที่เย็นแล้วบรรจุลงในขวด 2 ใน 3 ส่วน ปิดจุกด้วยสำลีและหุ้มด้วยกระดาษอีกชั้นหนึ่งค่ะ 5. นำขวดเมล็ดข้าวฟ่างไปนึ่งฆ่าเชื้อในหม้อนึ่งความดันที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส ความดัน 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนาน 30 นาทีค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อภายในขวดเมล็ดข้าวฟ่างนะคะ ปล่อยให้เย็น จากนั้นนำเชื้อเห็ดเรืองแสงที่เลี้ยงบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อ Potato Dextrose Agar PDA เป็นเวลา 7 วัน โดยใช้ Cork Borer ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.8 เซนติเมตร เจาะบริเวณปลายเส้นใย และใช้เข็มเขี่ยเชื้อลงในขวดข้าวฟ่างค่ะ โดยให้ชิ้นวุ้นอยู่กึ่งกลางของขวดข้าวฟ่าง ลนปากขวด ปิดจุกสำลี หุ้มกระดาษ และรัดด้วยยางวง บ่มเชื้อที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 7-10 วัน เพื่อให้เส้นใยเจริญเต็มขวดข้าวฟ่างค่ะ วิธีการผลิตขยายเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีในก้อนขี้เลื่อยโดยเกษตรกรนะคะ นำหัวเชื้อเห็ดเรืองแสงสิริรัศมีที่เจริญในขวดข้าวฟ่างเขย่าให้เมล็ดข้าวฟ่างร่วนออกจากกัน และเทเมล็ดข้าวฟ่างประมาณ 15-20 เมล็ด ประมาณ 2 กรัมนะคะ ลงในถุงก้อนขี้เลื่อยที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อ ปิดจุกสำลี หุ้มกระดาษและรัดด้วยยางวง นำไปเก็บที่อุณหภูมิห้องประมาณ 45 วัน เพื่อให้เส้นใยเจริญเต็มก้อนค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพการผลิตขยายเห็ดเรืองแสงสิริรัศมี Neonothopanas numbi Specs H Spec R H Pedescens and Chrysii นะคะ ค่ะภาพแรกก็จะเป็นการนำเมล็ดข้าวฟ่างที่ต้มสุกเกลี่ยบางๆ ผึ่งลมทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ เพื่อลดความร้อนและความชื้นค่ะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นการนำเมล็ดข้าวฟ่างที่เย็นแล้วบรรจุ 100 กรัมต่อขวด และนำไปนึ่งฆ่าเชื้อในห้องขอไปค่ะ ในหม้อนึ่งความดันค่ะ ค่ะ แล้วก็นำเมล็ดขออภัยค่ะนำเชื้อเห็ดเรืองแสงสิริรัศมีที่เลี้ยงบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อ PDA เป็นเวลา 7 วัน เคี่ยเชื้อลงในขวดข้าวฟ่างที่นึ่งฆ่าเชื้อค่ะ ค่ะ แล้วก็บ่มเชื้ออุณหภูมิห้องเป็นเวลา 7 วันนะคะ เพื่อให้เส้นใยเจริญเต็มขวดข้าวฟ่างค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นลิงก์ QR code แล้วก็คลิปของชีวภัณฑ์นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรณานุกรมค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณในการรับฟังรับชมเรื่องเห็ดเรืองแสงสิริรัศมีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ EP หน้าเราถึงจะมาพูดกันในเรื่องชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช ในส่วนของไวรัส NPV กันต่อนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ